แม่เอ๋ยลูกเฮ็ดเวียกนั่นบ่ได้ลูกย่านเล็บมันเมื่อหักย่านเล็บดำก็นอนพัก เปิดเบิ่งหนังโทรหาเพื่อนอย่ามาเตือนก็ตามขอนบ่อ่อนซ้อนดอกเรื่องอื่นตื่นสวยๆมาอาบน้ำแล้วทาแป้งแต่งแต่กายแทนา โอ้หนอผู้พังเอ๋ยอุกน้ำลูกคอยเด อุกน้ำลูกคอยเด เขากะบ่ดอกยอมกินบ่ที่ทินดอกสื่อเศร้า เที่ยวบ่เศร้าดอกแรงเศร้า ทำแรงมาบ่กินเขา ขอแต่เงินไปหาเที่ยวลูกเสาเดียวใส่บ่ได้ สิตายแล้วลูกแม่มันทานเอ้ย แม่เอ๋ยแม่อย่าจมแม่อย่าเว้าลูกของแม่ทันสมัยกินบ่เป็นอาหารไทย กินบ่เป็นอาหารลาวลูกจิตเป็นติปิศา บ่กินปลาบ่กินข้าวกินนมปังนั่นใครแน่ถามเลี้ยงมาขี่รถเล่นขอตั้งเจ้าเติมน้ำมัน นานา
ผมเอาเสื้อผ้าที่ เอฟ ซี ฝากมาส่วนหนึ่งเด้อแค่ส่วนหนึ่งเพราะว่าผมเอามาหลายบ่ได้ฝนมันตกผมเอาใส่กระลังมา เอาลงเฮือนในบ้านเดี๋ยวเพิ่นสิปั่นเองผู้ใดสิใส่ได้ ไปสวนไปไฮ่ไปนา ไปทง งามๆแน่ ถูกใจแน่บ่ถูกใจแน่หรือสิถูกใจผู้อื่นอู้สายเดียวก็หลาย ถูกใจวัยรุ่นน้อย เอ้นี่ ไปสวนไปหน้าไปไฮ่นะ ตัวไหนถูกใจ โอ้ผู้สาวลุยเลยเว้ย เลือกเอาเด้อ
มื้อนี้บ่าวแม็กเพิ่นได้เอาเสื้อผ้ามาแจกพี่น้องทั้งพี่เนาะ
เอฟ ซี เพิ่นฝากมา
ซี ฝากมาเนาะบ่าวแม็กเนาะ
ผมเอามาได้แค่สองสามลังเพราะว่าฝนมันตก เออนี่มาครับ
บ่ใส่บ่บ่แม็กมาเด้อ
เสียงพิ้วเมืองสกล
เอา
ก็มี
เลือกเอาครับเลือกเอา
อยู่ในบ้านเฮาอาจจะแบบว่ามันบ่ได้ใช้แล้วเก็บไว้มันก็ มันบ่ได้เอาใส่หรอกไป
แต่เฮาก่อนมาเฮาก็ซักษาซะก่อนซักษาแล้วพับไว้ดีเนาะ
แม่น ซักสะอาดแล้วเพิ่นแล้วแต่เพิ่นสิใส่ ใส่นอนใส่ไปทงใส่เฮ็ดเวียกอืม
พี่น้องที่มีเสื้อผ้าที่บ่แม่นเก่าๆเด้อพี่น้องเด้อเสื้อผ้า
นี่เพิ่นสอดเสื้อมาเอาเสื้อใหม่เลยโอ้บ่แม่น
หอมล่ะส่งมาเด้อให้เสียงของบ่าวแม็ก
เอาว่าวะ
แจกพี่แจกน้องเฮาทั้งพี่แย่
เพิ่นก็มีใส่อยู่ดอกแต่ว่าคันใหม่ๆก็พอได้ใส่เติมกันน่ะนะ
แม่นครับบ่แม็ก
ได้ได้ถึกใจแล้วปะได้ถึกใจแล้วแล้วปะได้แล้วเอาไปใส่ดำหน้าเนี่ยมาแม่น้องน้องมามาแล้วไหมโอ้ย
แม่นบ่โอ้ลืมตัวนี่ ลืมแล้วนี่ว่าเจ้าสิไปเอาเครื่องบ่แม่นบ่
ป้าจะขึ้นเรืออ่อนงามแต่เข้ากับเจ้าเท่านั้นล่ะโอ้ย
คนหลายขนาด
เพิ่นทอดตะขึ้นดำหน้ามาพอดีครับเพิ่นก็เลยมาเลือกนี่นั่งหน่อยนี่ว่าในใส่หอดเสื้อใส่เสื้อทำไม
แท้เลย
อืมเลือกฝากฝากพ่อบ้านน้ำเด้อเพื่อเอาเจ้าของ
เรา
อ่าเดี๋ยวยักตัวล่ะหลายเติบ
ของผู้นี้
ของคนไหนนี่ของคนนี้ได้ยักตัวล่ะได้หลายแล้วบ่
ไล่ไล่
ใส่เห็ดใส่ดำหน้าเด้อดกกา
แม่
เอาใส่เฮ็ดเวียกจะซื้อหยังจะซื้อจะซื้อหยัง
ขอบใจ ชื่อชื่อจันสมัย
จันสมัย
โดย
ไปดำนามาบ่
โดย
หับจ้างบ่
บ่ไปซอย
ไปซอย
โดย
โอ้พ่อเฒ่าเรายังกินข้าวแซ่บบ่
<laughs> แซ่บ
แซ่บอยู่
แซ่บอยู่
อันอันร้านนี่ยังเฮียนอยู่บ่หรือเศร้าล่ะ
เฮียน
ยังเฮียนอยู่
เฮียนโดย
โอ้ยังบ่ทันมีบ่าวยังโสดที่ซ่า
บ่
ผู้งามเป็นตะเพงเด้อเดี๋ยวสิแวะมาเยี่ยมยามพ่อเฒ่าไหมเด้อ
โดย
นับเขาเอิ้นหยังโอ้เล่นหยังเล่น YouTube บ่
ขอบใจสิ
เฮ็ดหยังเฮ็ดเบิ่งหยังอยู่หั่นเล่นเกมคักอีหลีเมื่อยบ่เอ้ย
สิเอาผัวใหม่
เอ้าพวกเก่าไปไส
ตายเลย <laughs> ตายเลย
ฮะ เอาอีแท้วะเอาผัวใหม่
แท้อะไร
ลูกจักคน
สามไปเถอะเบิ้งที่อยู่เถอะ
เจ้าจักปี
สี่สิบสาม
สี่สิบสาม
โดย
จะได้ผัวใหม่
โดย
อ่ะขนม
<laughs> ขอบใจ
เขาขึ้นพักซะบ่ดำหน้าไปดำจ้างได้ไหมดำซอย
น้ำซอย
บ่แล้วแล้ววะ
แล้ว
แล้วผู้สาวหรือผู้บ่าวนี่
ผู้บ่าว
ผู้บ่าว โอ้เก่งเว้ยนบเป็นปะนบโอ้เก่งไง นับเป็นมั้ยอยากกินกล้วย อยากกินกล้วยขายยังไง สุกแล้วบ่
บ่
แล้วเราบ่ดำนา
มาแต่ดำนา
แล้วเราบ่
แล้ว
เอามาสิไปดำซอย
ดำแล้ว
ไม่ดำก็ไปนาน
สบายดีพระอาจารย์
สบายดี
พระอาจารย์เป็น เอฟ ซี แล้วก็มา หมู่บ้านท่องเที่ยวและวัฒนธรรมกันดอนใหม่นี่จักเทื่อละพระอาจารย์
สองเทือแล้วดิ
สองเทื่อ
เทือที่สองเทือที่สอง
ทางดีเด้อพระอาจารย์แล้วขี่ รถเก๋งมา ได้ยังบูมาปั่นบัดนี้ ได้ยังพระอาจารย์
มี มาม่าปลากระป๋องแล้วก็มีขนมมาแจก
โอ้โดยพระอาจารย์มาจากจังหวัดอะไรนะครับ
กรุงเทพเลย
มาจากกรุงเทพเลย ข้ามมาฝั่งนี้เลย
ข้ามมาเลย
โอ้อันนี้คนขับรถเพิ่น
ที่เป็นหมอลำบ่ เออเฮ้ย น้องคนนี้เป็นหมอลำจำได้
แม่นบ่ลำอยู่บ่
แมน
เอ้าคือบ่ลำให้เบิ่ง
เดี๋ยวเด้อบัดนี้เอาขยาต
ละมาบัดนี้มาบัดนี้บัดใดก็มาบัดนี้คือเก่า ในสุดกันละบ่
ไอ้อยากฟังเสียง
บ่ทันได้บ่นี่แกะเอานี่แกะเอานี่
ไปไปลำหน่อย
สบายดี
สบายดี
อันนี้เขาเอิ้นอีหยังพ่อ
กับผ้า
กับผ้า
เออคุมลาวนี่กับผ้าคุมเฮานี่ ชีรัก
อืมบาดนี้ ดั้งเดิมเก่าๆนี่สิเป็นหวายบ่
เอออันนี้ไว้ นี่ยาง
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเป็นยาง
เออ
ตะกี้เป็นหวายไปเลยบ่
ไว้ก็มันไว้ฮะก็อันนั้นบ่มีไว้มันเอาเอายาง
อืมเป็นยางแล้ว
เออแต่ตลาด
ขายอยู่บ่หรือเฮ็ดไส้
ขายแล้ว
ขาย
ขาย
อยากได้เงิน เฝ้าเฮ็ดเข้าเร็วๆสิซื้อ
<laughs>
ขายอะไรเป็นใดพ่อจังซี่ อันจักแสน
สอง
สองแสน สามร้อย
อืม
แล้วเราบ่มีบ่อันแล้วแล้ว
มีแล้วอันตัวใหญ่ซำนี้
เอามาส้มกันนะสิซื้อนี่
เออ
เดี๋ยวให้พ่อเพิ่นเอามาส้มเป็นหวายมีบ่เป็นหวายที่บ่แม่นยางมีบ่
หวายนี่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 
บ่ที่พ่อเฮ็ดแล้วเป็นหวายบ่มีบ่
บ่มี
มีแต่เป็นยางแนวนี้
เออมีแต่ยางคันมีไว้ก็เอาไว้แล้ว
โอ้ใส่เอามาส้มกัน
ไว้ก็เอา ยาง
แต่เอามาให้ลูกเบิ่งแน่มีบ่อันแล้วแล้วอันแล้วแล้วมีบ่
มีอันนี้ยางคือกัน
เอาไปเอามาเบิ่งไปเอามาเบิ่ง โอ้อันนี้ดั้งเดิม อันนี้เป็นเป็นหวาย
เออ
เป็นหวายอันนี้ก็เป็นหวาย
เออวาย
เป็นหวายดั้งเดิม โอ้อันนี้ของเด็กน้อยบ่
เด็กน้อยอันนั้น
ของเด็กน้อยหรือของผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ก็เป็นผู้น้อยเด็กน้อยก็
ใส่แล้วบ่นี่ได้ใส่อยู่บ่
แบบนี้เอาใส่
เก่าแก่เลยนี่อันนี้จักปีละแม่มันจักปีละนี่
นะ ชาวชั้นที่
เศร้าปี
เออชั้นนี้เขาพูดเข้า
เอาเข่าใส่ขูดขูดเข่าใส่
เออ เออ
สำหรับขูดเข่าใส่
เออ
อันนี้แม่สานมานี่จักปีเศร้าปีได้ปะ
ชาวปีชาวปีไป
ได้ เศร้าปีปลายอันนี้กระตานี่ โอ้แข็งแกร่งแห้งเด้อ อันนี้แม่แม่จะให้ลูกให้หลานจักพันนี่
เออเออ
ฉันได้ลูกที่ตอนแม่แม่เฒ่าบ่มีผัวบ่มีลูก
เออใช่
ผัวบ่มีก็หาผัวเอาผัวไหม
บ่
เออพ่อไม่ พ่อไม่บ่มีไผมักแม่เฒ่าเลย
ตัวนี้ก็ของแม่เฒ่าบ่
เออตอนนี้อันผัวผัวที่ตายเลย
ตัวนี้จักปีตัวนี้จักปีนี่ เป็นหวายเป็นหวายกันเด้อเป็นหวาย
ปี เออชาวปีสิ
เศร้าเฮือน ที่แม่เก็บไว้เห็นไหม
ปี อืม
โอ้แม่เก็บไว้แม่นบ่
เออ
โอ้ แต่ว่าสายสายเป็นหวายมันบ่มีบ่
ว่าบ้านเฮาอันเอิ้นกะล้อมตัวนี้
กะล้อม
เออ
ใช่บ่มีใบ
อืม
ย่างใช่
แต่ว่า
เยอะติติไว้เงาติเอา
อาเสียไร
อันนี้เป็นหวาย
นาระไต
บ่แม่นอันนี้จะเป็นห้องมันพอดี
เออตัวนี้ล่ะ
สายมันนี่
เออ
อันใหม่บ่
ตัวนี้ไม้บ่มีไว้
บ่มีหวายเฮ็ด
เออบ่มีไว้เฮ็ด
อันนี้ก็อันใหม่หูมันนี่
ตัวนี้
เพิ่นซ่อมเพิ่นใส่งานอยู่เด้อว่ามันใหญ่โพด
ที่ได้เงินเสีย
ที่ซื้อซอยเจ้านี่
อยากได้ว่า
เอาผู้ใดอยากได้คอมเมนต์มาเด้อซื้อซอยซื้อน้ำแม่เรานี่ซื้อซอยเรานี่ นี่แบบนี้แบบนี้เด้อ
บอก
อันนี้
เบื้องนี้น่ะเราเราเบื้องนี้
เรื่องนี้
เออ
นี่
แต่แรกใช่อะตอนเราตำมาจริง
เออ
อืม
ห้าแสนเนาะแม่เนาะ
เออ
ได้อยู่บ่
ได้ละแสน
ห้าแสนแล้วลูกก็ติดหนี้ไว้
ติดนี่ยันแม่บ่บ่ยืนน่ะ
แต่ติดหนี้ไว้เดี๋ยวก็จะตายก่อนว่าซั่นว้าย ติดหนี้ไว้แล้วก็หายใจยาวๆ
หายใจก็บ่ได้
มีเงินมาเนาะบ่ได้พกเงินมาหลาย
ที่ลูกเขาจะตายบนนี้จะเป็นบ่หายใจอัน
เออเฮามาเที่ยวก่อนน่ะเด้
เออเอาแล้วลูกให้เงินของลูกกันช่วย
เออ ซื้อซวยเพิ่นสองแสน
เออเออ
ที่มาเที่ยวก่อนน่ะ
ขนาดนั้นลูกค่อยตายใหม่ๆกันแหละ
ของผู้ผู้ใดล่ะตาย
เออลูกคอยอันตาย
ลูกเจ้าโอ
เออ้
มาเที่ยวก่อนเพิ่นสิมีอัน เฮ็นดีเฮ็นดีหรือว่างานศพลูกชายเราตาย
มันนี่อันนั้น เออลูกชายอันผู้เดียว
มีผู้เดียว
เออผู้เดียว
โอ้เอาให้กำลังใจ
จน เดี๋ยวนี้เห็นลูกก็บ่มีผัวก็บ่มีที่ตอดที่
อยู่ผู้เดียว
อยู่แต่กับ
แต่อีตน
พี่เอื้อยอันแหละ
เอาให้หกแสนคือแม่ว่าสามอีกสามติดหนี้ไว้ก่อน
ช่วยช่วยช่วยเรือไอ้ต้นเพิ่น
ช่วยเหลือช่วยเหลือ
เออ
ให้
เออ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
แม่เบิดแหละไป เออเฮาเว้าหยอกแม่อยากได้หกเฮาให้หก
มา
เออ
มา
เออ
ละมามา
แต่เฮาสิไปหาเอาใหม่ดอกเงินน่ะ
เออเออ
เออ
ชักจะนัร
เออกะหายเหรอเขาน่ารังกะหามา
เออของไอ้มัน
ให้กำลังใจแม่เล่าซื่อๆดอกนะ
เอาไปให้อามาจบมาหนึ่งใต้เอไอละ
เราก็บ่ได้คอยซื้อเราเอาของเก่าของแก่เก่าเก็บเศร้ากว่าปีไปได้นี่
เออ
อยู่เฮือนเรามาเที่ยวก่อนเรามีเฮือนดีลูกชายเราตาย
เออ
เราก็เลยอยู่ผู้เดียวบัดนี้อยู่ผู้เดียว
เออ เออ
บ่ได้ไปดำหน้าจ้างบ่
จ้างละคนอื่นลูก
เราบ่ได้ไปแล้วเฒ่าแล้ว
เขาบ่ไปไปใช่มีแต่มื่น
หายใจไปกับพ่อแล้วแล้วปะ
เออ
ไปเด้อแม่เด้อ
เออเออขอบใจเด้อขอบใจเด้อเออ
ใจเด้อ อยู่ดีมีแฮงเด้อ
ยัง
ให้แม่เฒ่า
เออ ใจเด้อ
ซื้อยาแม่เฒ่าเราบ่แข็งแรงอันย่างเบิ่งแม่เฒ่าย่างเบิ่ง
ค่ะอย่าตันอยู่เรือโยก
ยอกไม้ต้องยอก
หลังเราบ่แข็งแรง
อาเทมเบกาไป
เนี่ย เราสิไปจังซี่
ตัก ยก จะตักจะอยู่ตันเนิก
เออทอผู้เฒ่าเดินย่องอะนะไปแข็งแรงได้แม่เด้อให้น้ำใจเราอันในบ้านเพิ่นพามาเบิงคนที่ยังอยู่ครับเป็นเสาหลักอายุเท่าใดก็คุณพ่อเก้าเท่าใดก็สบายด
อายุอายุอะไรใจี อายุเจ้าโอ้ยยังแต่อายุเก้าสิบหก
เก้าสิบหก
เออเก้าสิบหก
ส่วนมากผู้ชายจะบ่ค่อยยืนซ้ำผู้หญิงเด้ส่วนมากผู้หญิงจังสิอายุหลายนี่เพิ่นเก้าสิบหกยังลงขั้นใดได้ลงขั้นใดได้เนาะ
เออ
หูหูบ่ค่อยดีบ่
ไก่ไม่ต้องยังยายเยอะยังยังยิน
ยังได้ยินอยู่แต่ว่าอาจสิบ่ปากเล่าอาจสิบ่เข้าใจภาษา
เออจ้า แม่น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 
ความลาววันใด
จ้าจ้า
ต้องเว้าภาษากะตูเจ้ากินข้าวแซ่บบ่
เจ้า แซ่บ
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 โอ้ขานี่ปวดบ่ขา
เมื่อย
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 เข้าใจแน่แล้ว
ปวดปวดก็ไม่ก็บ่ปวดเจอใจ
เอ อกินข้าวยังแซ่บอยู่
เออจัง
แขวยังเต็มอยู่นะ
ยังจ่าละยับอ่ะยังยังแซ่บอากาก็จำมาแต่พอกูจ้าของกันคือกันวิกูจ้ากะขยับกาตนอนยับกาพูดง่ายกินนั่นนี่เพิ่นว่า ว่าแซ่บคือยังแควดีหันบ่คันเฮากินตอนยังแควดีหันเฮาย่ำก็มันนัว
เออ
เออหากว่าเดี๋ยวนี้อันก็กินอยู่แซ่บอยู่แต่บ่คือเก่า
บ่นัว
เออแม่น
ลิ้นบ่นัวแล้ว
แม่นแต่ว่า
เก้าสิบหกลิ้นบ่นัวแล้ว
เออครับ
<laughs> เฮาต้องเติมเกลืออีกวะ
เออ
ใส่เกลือหลายเนี่ยบ่
บ่เกลือก็มีหากว่าคือเขานี่ก็อันเอาตำใส่ครกปานนั่นกินก็
โอ
อย่างอัน้นั้นอยู่หากว่าชิย่ำมันบ่มุนปานใด
บ่มุนปานใดพ่อเราเก้าสิบหกถือว่าเป็นรุ่นแบบโอ้หลายเคิ้นว่ารุ่นเก่าแฮง
แม่นแม่นมี
เก้า
มีที่สองคนเก่าสิสิบหกเดี๋ยวนี้
เก้าสิบหกมีสองคนโอ
เออ้
เพิ่นซื้อหยังพ่อซื้อหยัง
คำอ่อน
พ่อคำอ่อน
คำอ่อน
มีเมียจักคน
ผู้หนึ่ง
หนึ่ง
เมียผู้หนึ่ง
เออ
ลูกเด้
ผู้หนึ่ง
ลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่ง
เออยังเออยัง
อะไรไม่ได้
เมียอยู่อยู่บ่
ลื่น เพื่อนจำไปก็ก่อน
อยู่เลย มามันจิตไปมามองมอง
ลูกกันห้าคนเอ้ยสี่คนหากว่าตายสามอยู่ผู้ใดพุ่น
จะ
อย่างหนึ่ง
บัดนี้เมียเราตายแล้วบ่
ยัง
ฮะ
ยังแหละยัง
เมียเราจักปี
มาอย่าอื่นมาเจ้า
อาจีเอาก็จำมาจิกเจ้าละเอาคนละเจ็ดสิบ
โอ้แสดงว่า
หลอดจ้า
เราเอาเมียเด็กน้อยเนาะ
เออ
โอ
เจ็ด้สิบปีเนี่ย
เป็นเคล็ดลับบ่เฮ็ดให้เฮาอายุยืนเฮาเอาเมียเด็กน้อย <laughs> มาเล่นนำมาเพิ่งบารมีเด้อ
คำว่าน้อยที่ก้าหักเต้าอยากให้เต้าไม่ละติ้ง
เออ บ่มีหยังมาให้แล้วมีแต่ขนมกินอยู่บ่ขนม
กิน
เอาขนมก่อนให้ขนมเราก่อนหาอันผู้ใดสรรหาเลี้ยงเพิ่น
ลูกเคยกับลูกสาว
เคยกับลูกสาว
เออล้านหมด
สาธุเอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ได้บุญนำกัน
เออ
เฮาเอาให้ไปซื้อนั่นซื้อนี่แล้วแต่พอเด้อเออ
ขอบใจขอบใจเรา
เด้อ
เออ
เออยังยิ้มยังซื่นอยู่เด้อ
นี่คือเบิ่งมันคือเบิ่งเลขนี่
สิเบิ่งเลข
เออ
เบิ่งเลขพะนะ
เออหนึ่งแปดห้าห้าหนึ่งแปด
อืมห้าห้าหนึ่งแปดเจ็ดสามสี่
อ่าเจ็ดสี่สามสี่
เจ็ดสามสี่แล้วก็
เออจะน้อยปาตนันที่ซื้อ
สิไปชื่อเลขซะบ่ยัง
เจ็ดสี่สามสี่
ในบ้านว่าเบิ่งเลขก่อนว่าซั่นบัดหามันออกว่าซั่น
เฮ็ดนะฮะ
ดีมีแฮงเด้อพ่อเด้อ
เออ
ปั่นให้นำแน่เด้อปั่นปั่นให้นำแน่เด้อ
เออ
เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็
ขอบใจเด้อ
ให้มีอายุมั่นขวัญยืนคือพ่อเรา ให้อยู่ดีมีแฮงจริงๆแล้วนี่คือมหาเศรษฐีโตจริงเด้ อันนะมหาเศรษฐีตัวปลอมมันตายไปเบิดแหละ มีเงินมีคำมีหยังก็สร้างมีไฮ่มีเมียมีนา เป็นเจ้าเป็นนาย จ้างคักถ้ามือใดมือหนึ่ง เฮารักษาลมหายใจบ่ได้ก็คือมันก็เบิดไป เงินหลายวันไหนตายไปก็คือจบ แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
บ่มีโอกาสได้ยิ้มอีก นี่คือมหาเศรษฐี ทางอายุไขมหาเศรษฐีแห่งความแข็งแกร่งของร่างกาย อยู่แตะภูบ่ตะกี้ อยู่น้ำพุน้ำผาบ่มาก่อนพ่อ
จ้า
อู้
แต่ก่อนนั้นบ่อนตั้งบ้านบ่มีตรงมันเพียงนั่นนี่ ตั้งบ้านตามเจยภู
ตรงนี้น่ะเป็นภูบ่
อยู่ผู้ใดอะนะ
อันเก่าอยู่ผู้ดอย
อันเก่าอยู่นี่อันว่าตัวนี้เพียงแล้ว
เขากินหยังพ่อเวลาอยู่น้ำพุดอยเขาหาหยังกิน
กินในเฉลี่ยเข้าอัน เพียงแต่คันกินไม่ได้เข้าอันสามเดือน หากว่าบอกกินเข้าเข้าอันปะหนึ่งในเวลาแค่คน สองในชีบุญ
กินหยังสะ
มันต้น
กินมัน
เออกินผักกินหญ้า
กินมัน
กินผัก
กินกกยวก กกเต้า
กินมันเชยชื่อ
กินน้ำเต้าน้ำอ้อยและต่างเขา
บ่มีข้าวซะบ่
มากไม่
บ่มี
ปลูกบ่งาม
อยู่เทิงเขาบ่มี
เอ้ยเขา
บ่มีข้าวกิน
ทางป่าแปกกันทำนี้ความสูงมัน
ข้าวน่ะ
เข้า มันบ่เป็น
หมากก็บ่เป็นมันเย็นมันหนาว
เออ บ่ทางป่าแปกพัดเฮ็ดทางจีเดนดักจึง อ่าเวียดนามก็เข้าทำนี้หากว่าเดือนสิบเอ็ดมันจึงถอกบัด
อืม โอ
เข้าถอ้กลมพัดมา ไก่สอนมันออกหมดรีบ
เขารีบอีก
เออบัดหูดเข้านี่เข้าสามสิบทางอันใดมีที่เจ็ดทาง
ข้าวมันเฮ็ดยากก็เลยมีบุญจังได้กินข้าว
บุญชีบุญจึงได้กินข้าว
งานบุญงานหยังจังได้กินก็หากิน
หนึ่ง
มันต้นกินกินเผือก
หนึ่งสองอันผู้เจ็บคันเจ็บที่ตายเลยจึงได้กินข้าว
โม่ โอ
ของกิ้นมันบ่ได้เลยก็หมูเห็ดหุงลาม
แส
เห็ดข้าวต้ม
แสดงว่าข้าวเมื่อก่อนนี่มีคุณค่า
เออ
มีมีแบบว่ามันเป็นตะแพงมีคุณค่าแฮง
เพราะว่ากินนั้นบางปีมันต้นก็อึดยังไปเอามีแติยามนี่เอาหน่อใหม่ อ่าก็ซอยซอยเฮ็ดข้าวโจ อ่าเอาอันนั้นยอดมักอือหรืออันใดที่เฮากินได้นะยอด
ยอดไม้
ไม้
ยอดไม้ยอด
และกินมากไหม
ยอดไม้นอนอน้ำไม้น้ำหยังหมักไม้น้ำปลา
เออเออ
กินเลี้ยงเจ้าของไป
แม่น
โอ้แข็งแห้งเนาะ
ก็แข็งแห้งแน่นั่นแหละ
น้ำได้ป่ะนี่น้ำเขากินได้น้ำหองน้ำหยังป่ะ
เออน้ำห้วยหักว่า
น้ำห้วย
น้ำห้วยแต่น้ำออกบ่อเขาถ่อ
อื
กินอันสะอาดอยู่พุ่นที่มีบ่มี
ม มันบ่มีสาร
เออคืออยู่นี่อันก็ของอยู่ถึงหมู่เฮ็ดสวนเฮ็ดมอนทั้งนี้ทั้งนั้นคันเจ้าบ่เจาะ เจ้าบ่นั่น เฮ็ดกันตองมันบ่ได้
โอ้ เฮาเฮาสุขภาพดีย้อนเฮาบ่มีสารเคมีเนาะ
แม่แม่แต่ก่อนสารเคมีบ่มีเอาอันแม่น้ำออกบ่อแล้วเฮาก็ไปทอดแต่หั่นเอาเมื่อบ้าน
โอ้ โดย
ของบ้าน ใกล้ขันได้ยินอันนี้อันบ้านหนึ่งตามใจผัวนี่บ้านหนึ่งบัดจะลงนี่ก็สองชั่วโมงขึ้นนี่ก็สองชั่วโมงมันจึงฮอดบ้าน
โอ้
หรือสามชั่วโมง
ย่างน่ะ ย่างน่ะ
ย่างบ่มีเส้นทางรถ
อู้ แข็งแรงคัก พ่อเฒ่าก็ยังแข็งแรง ไป ไปเด้อพ่อเด้ออยู่มั่นคนยืนเด้อ อยู่ให้ร้อยซาวปีเด้
จึงตีตียังกาบตีไก่เออไก่เป้
อ เออ
อ้าว สุขภาพแข็งแรงเด้อ
มันนี่ก็อยู่บ้านกันดอนครับ
ครับ
บ่าวโกกับมานำนี่เป็นคนพื้นที่เมืองท่าแตง
ที่
โดย
ผมอยู่ท่าแตง
เดิมๆแล้วก็อยู่ดักจึงเฮ็ดช่อง YouTube ฝากติดตามในโกชนบท
โดยโดย
นะ บ่มีรายได้ได้หยังดอกกันเฮ็ด
โดย
อยากได้ไหม
เห็นน้องว่าบ่มีไม้
บ่มีไม้
ผมมันมีไม้อยู่ก็เลยบ่บ่ได้ใส่ก็ให้น้องซะถึงราคามันสูงแพงแต่ว่ามันสำคัญที่กำลังใจให้น้องนุ่งให้น้องนุ่งเพื่อเดินตามห้อยซ้อยอายผ้ายางเนาะอายเนาะให้น้อง
เรื่องเที่ยวแล้วใจดี
ให้น้องได้เดินตามห้อยอายผ้ายางฝ้าวเฮ็ดฝ้าวหางฝ้าวมีฝ้าวลำรวยมีเมื่อใดให้ขึ้นในสังคมมือมือนั้นอย่าถ่าจะมีจนเกินไปหน่อยหลายแบ่งกันปันกันไป
โดยโดย
นะ
ให้สังคมไทยสังคมลาวนาอยู่หากเฮารู้จักแบ่งปันหักแพงแบ่งปันจากใจอายไส้ผู้นี้อยู่ดีมีแห้งมันเย็นมันเย็นล่ะ
โดยโดยโดย โดยสาธุ
สบายดี
โดย
สุดยอดน้ำจิตน้ำใจ
เป็นหมอลำบ่เจ้าคือบ่คืออะไรดีแท้
บ่ได้เป็นหมอลำหมอเริ่มอีหยังดอก
เพิ่นบ่กินอาหารไทยบ่กินอาหารลาวเพิ่นกินแต่พิซซ่า
กินกินแต่พิซซ่า บ่มีอยู่แถวนี่ พิซซ่านี่มีแต่ข้าวกี
แต่คนห้าพร้อมกันพี่น้องครับยังหน่อยได้นี่แต่มือจะว่าเอาครับคุณอีกครับผมบ้าคุณอีกครับผมสองคนอีกบอกกันครับผมสบายดีป่ะที่เรา
ซื้อหยังก็ซื้อหยัง ซื้อนู่นแล้วล่ะบ่ดำนา อย่าเฝ้าแล้วสิไปดำซอยนี่ รับรับคนอยู่งานอยู่บ่ รับคนดำนาอยู่บ่ รับอยู่บ่นี่รับ
โอ้กัน
โมโหเขาจ้างวันเท่าไหร่
บริจาคไปดับซอย
หากันเลย หาหาไปดำซอยกัน คือดีแท้
ได้
ไม่เท้า ไม่เท้า ไม่เท้า
ขนม
เอาขนม
ขนม ไม่ใช่
ไปทงดำแล้วแล้ววะนะ
ดำแล้วบ่น่ะ ฮะ
บ่ทันแล้ว
นี่
ไอ้ยันนี่
อันนั้นเด้
สาวดาที่สูบกอกนะที่เขาจะมาทายดีๆนะ
น้องน้องบักเดชนั่นเด้
เอ อแม่แหละไปทางเทิงหันไปได้ดอก
ทางนั้นไปได้บ่
แม่
จะซื้อยังนะ ระวังข่อยกับขนมนี่จะสิเลือกไอ้หยัง จะมีน้องจักคน
สามคน
สามคนจก เอาซีก็ได้จกให้ซีคอยให้ซี ควรได้ไปดำหน้าวะ
บ่
บ่
อ่า
โอ้
เข้าใจเลย
ซื้อยังเกาะจะซื้อยังเกาะ
ซื้อเลส
นับน้ำ นับ เพิ่นยังเหรอนับแม่งสิ เพิ่นยัง นบ จะนับเออ มีอีกปะ
นับ
เออเวลาเขาเบิ่งคลิปก็จะว่าโอ้เด็กหน่อย เก่งไว้บ้านนี่หัวจักนับ
นับ นับนบ
ดำหน้าเลยวะดำหน้าเป็นแล้ววะนี่
เป็น
แต่ดำหน้าเป็นแล้วมาเอาลูกอมมามามา
เอาเอาขนมกันไป
ลูกอมลูกอม
เอาทาง
มาลูกละ
ฮะ
มาเอามาเอามาเอา
เอาบนเลยเท่าไหร่
เอาเบิดเลยสองสามอัน
เอาสามอัน
เบิดเหลือแต่ลูกอม อมเล่นเด้อ
เอา มาเจ้า
โอ้นั่นหลายแล้วเอาอีกหน่อยนึงพอแล้ว ปันเอาไปแบ่งน้ำเด้อ แบ่งกันเด้อ
แบ่งกันเด้อกับกันเด้อ
โอ้เก่งเลยเอาไถลงรถได้
จับไทยเดี๋ยวทาง